สิ่งเล็กๆเปลี่ยนคนขี้เหร่ ให้มีเสน่ห์มากกว่าคนหน้าตาดี วิธีการผูกความคิดมนุษย์ครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่า ถ้าเขามีเราเท่ากับ การมีชีวิต บนโลกใบนี้ แต่ถ้าเขาไม่มีเราเท่ากับชีวิตไร้ค่าครับ ความลับทางสมองครับ แท้ที่จริงแล้ว มนุษย์อยากมีชีวิตที่มีความหมายเท่านั้นครับ ถ้าจุดไหนอยู่แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความหมาย อยู่แล้วรู้สึกโดนมองข้าม อยู่แล้วรู้สึกไม่มีใครเห็นหัว มนุษย์จะอยากออกจากจุดนั้นครับ แต่ถ้าจุดไหนตัวเองอยู่แล้วได้รับความสำคัญ มนุษย์จะอยากอยู่ในจุดนั้นครับ ให้คุณพูดลักษณะนี้ครับ ฉันสังเกตเห็น จุดๆครับ ยกตัวอย่างเช่น เนี่ยตั้งแต่เราอยู่กันมา ฉันสังเกตเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆเลย ฉันสังเกตเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากๆเลย สมองมนุษย์จะหลั่งสารสิ่งที่เรียกว่าออกซิโทซินครับ คือฮอร์โมนของความผูกพัน ฮอร์โมนของการตัดไม่ขาด ฮอร์โมนของการโหยหาอะไรอาวรณ์เพราะมนุษย์รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยไม่ค่อยมีใครสนใจเรา แต่ถ้ามีคนคนหนึ่งมาบอกว่าเนี่ยเราเป็นคนที่อย่างนั้นอย่างนี้เขาสังเกตเห็นว่าเราเป็นคนที่มีระเบียบวินัยสังเกตเห็นในสิ่งที่คนทั่วไปไม่ได้ชมฉันแต่คนนี้เขาชมฉันเขาจะเกิดสารออกซิโทซินครับ คือเกิดความผูกพันแบบอัตโนมัติครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊ก500 ประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลย จริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง 90% ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่ ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี 2010 เนี่ยนะการศึกษาบอกว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้ สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลา เพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า 5,000 ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ Nucleus accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย 4,900 บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่990 บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ @love_ ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคำพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่ Nucleus accumbens ครับคือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็ capture แจ้งแอดมินได้ที่ Line แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ